จากกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ถึงไอเดียการแก้ปัญหาแบบบ้านๆ ด้วยการใช้กระดาษทิชชู่เปียกนำไปแปะไว้ที่หลังของพัดลมจำนวน 4 แผ่นเพื่อลดปัญหาฝุ่น โดยจะใช้ได้นานประมาณ 3-4 ชั่วโมง กระดาษทิชชู่เปียกจะกลายเป็นคราบสีดำ ล่าสุดรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ออกมาให้ความรู้ถึงวิธีดังกล่าว พร้อมแนะนำวิธีเพิ่มเติมที่ช่วยดักฝุ่นมลพิษโดยระบุว่าไม่ค่อย work ครับแป๊บเดียวก็แห้งแล้วก็หลุดออกจากพัดลมเอาแผ่นกรองฝุ่น 3M มาติดด้วยเทปดีกว่าเก็บฝุ่นได้เยอะกว่ามากครับโดยฝุ่น PM 2.5 ภาคเหนือยังอยู่ในระดับอันตรายไฟป่ายังคงคุกรุ่นอยู่ทางพื้นที่จังหวัดเชียงรายและชายแดนซึ่งมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวนมากแน่นอนว่าหลายคนต่างหาวิธีช่วยเหลือตนเองในสภาวะปัญหาเรื้อรังที่ต้องเจอวิกฤตหนักและยังมีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ